สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ค่ะ ทำไมตอนเวลานี้ยังไม่นอน ตอนนี้เวลานี้ คุณผู้ชมดูนะคะ นาฬิกา ตีสอง ตีสองห้านาที ทำไมถึงยังไม่นอน รอดอกไม้ เพราะว่าปวดหลัง ถอดอันนี้แหละ ถอดเนี่ย ที่คาดหลัง ก็ดูดอกไม้ จ้างเขาทำ แล้วก็ฝนตกหนักมากท่านผู้ชม เนี่ย ดอกไม้ เขาเพิ่งเอามาส่ง จ้างเขาทำ จ้างเขาทำค่ะท่านผู้ชม ชัดไม่ชัดไม่รู้ เนี่ย อันนี้เตรียมจะขาย พรุ่งนี้เช้า เนี่ย ดอกข้าวพรรษา แล้วก็ เนี่ย จับภาพนะ นี่ค่ะ ต้มหน่อไม้ ญาติฝากมาให้เพชรบุรี นี่กวนอิม แล้วฝนตกแรงมากนะคะ ตกแรงมากค่ะ เนี่ย ตอนนี้ตีสองห้านาทีแล้วนะคะ ทำไมถึงถ่ายคลิป <laughs> ยังไม่นอนค่ะ ให้รู้ว่ายังไม่นอนนะคะ ก็จะปิดประตูบ้านแล้วค่ะ ปิดประตูบ้านแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ ปิดประตูบ้านแล้วนะคะ ปิดประตูบ้านแล้ว ฝนตกมากเลย แรงมากเลย ดูดอกไม้ไปก่อนนะท่านผู้ชม หาที่งัดก่อนนะคะ กุญแจค่ะ กุญแจบ้าน <laughs> ใครไปใครมาก็จะได้รู้ เนี่ยค่ะ ปิดประตูบ้านแบบทันสมัย เนี่ยค่ะ ปิดแล้วค่ะ ฝนก็ตก ดอกไม้ นี่ เวลาตี2ค่ะ ก็ดูชุดค่ะ เซ็กซี่ไหมคะ ชุดนอนเซ็กซี่มากค่ะ ไม่ได้บ้า ไม่ได้บ้องนะคะ ท่านผู้ชม แต่ทำไมถึงจะเพิ่งขึ้นนอน ไม่ใช่ไอ้พึ่งก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าคนเราทำมาหากินนะคะ ขอดูดน้ำก่อน ขอกินน้ำก่อนนะคะ อพยพขึ้นข้างบนค่ะ อพยพขึ้นข้างบนนะคะ ปิดบ้านนะคะ ปิดไฟค่ะ อุปกรณ์ครบหรือยังก็ยังไม่รู้ ฝนตก ปิดตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็ดอกไม้ อันนี้ญาติฝากมาให้จากเพชรบุรี แตงกวา เดี๋ยวขอปิดแล้วจะมืดหน่อยนะคะ ไม่ปิดก็ไม่ได้ ค่าไฟยิ่งอยู่ยิ่งแพงค่ะ ยิ่งขึ้น ค่าไฟยิ่งอยู่ยิ่งแพงยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็จะมืดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม มืดหน่อยนะคะ จะเป็นผีตู้เย็นแล้วนะคะ หาของกินค่ะ มืดหน่อยแล้วนะคะ เป็นผีตู้เย็นแล้วนะคะ หาของกินค่ะ น้ำค่ะ เป็นผีตู้เย็นกับข้าวเยอะแยะ อะไรก็เยอะแยะ เยอะแยะไปหมดเลย ของกินก็เยอะแยะ เผื่อหิว จะขึ้นข้างบนแล้วนะคะ ท่านผู้ชม จะมืดมืดมืดหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ ขึ้นข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนชั้นสอง ดูฟังเสียงฝนตกฟ้าร้อง ท่านผู้ชม บึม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  เนี่ยคือชั้นสองของบ้าน รกเป็นรก ฟังเสียงดิ ฟังเสียงฝน เอ้า ยังไม่ได้ปิดไฟหลังบ้านเหรอ ได้ลงอีกนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะคะ ได้ลง ไม่ได้ปิดไฟหลังบ้านค่ะ ข้างบนแล้ว สารพัดยา